สวัสดีครับ ผมนายเอกภักดิ์ ฉ่ำมณี ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ขออนุญาตรายงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยรูปแบบผสมผสานระหว่างหลายนวัตกรรมนะครับ ซึ่งนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมี หนึ่ง Google Sites นะครับ สอง Google Classroom นะครับ สาม Google Form สี่ YouTube แล้วก็ ห้า Google Meet นะครับ ช่วยในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ ในส่วนที่ หนึ่ง นะครับ Google Sites นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ โดยที่มีคู่มือวิธีการเรียนรู้นะครับ ที่ให้นักเรียนนะครับสามารถเข้าไปศึกษานะครับ
Google นะครับ
วิธีการวิธีการเรียนรู้ของ Google Classroom Google ของ Classroom นะครับ
หลังจากนั้นก็เข้าพิมพ์ชื่อ
ห้องนี้นะครับ ก็ นักเรียนสามารถเข้าไปดูวิดีโอนะครับ วิธีการเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับในรายวิชาที่ทำการเรียนรู้นะครับ ในส่วนของในรายวิชาที่ทำการเรียนรู้นะครับ ก็จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นหน่วยๆนะครับในส่วนยกตัวอย่างในส่วนของหน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีเนื้อหานะครับอยู่ สาม เรื่องนะครับ ในส่วนของเนื้อหานั้นนะครับเรื่องที่ หนึ่ง เครือข่ายไร้สายยุคที่ห้านะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อนะครับ หนึ่ง คือใบความรู้นะครับ สอง แหล่งเรียนรู้นะครับ สาม ใบงานนะครับ แล้วก็ สี่ แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ในใบเรียนรู้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการแจ้งนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าไปนะครับดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยหรือว่าของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของใบความรู้นะครับ ที่ให้นักเรียนเข้าไปศึกษานะครับใบความรู้นะครับในเรื่องนั้นๆนะครับ ในเรื่องที่ทำการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ จะเป็นนะครับการใช้ดูการดูคลิปวิดีโอนะครับ โดย YouTube นะครับในเรื่องหนึ่งก็จะมีอาจจะมีอยู่หลายคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งให้นักเรียนเข้าไปเรียนรู้นะครับ
Grammarly helps make your writing clear and concise, no matter where you are.
ข้อดีนะ ครับ ของการเรียนรู้ นะครับ
Compose a cover
ก็จะสามารถนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกสถานที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ซ้ำนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ จนกว่านักเรียนเข้าใจหรือว่าจนกว่านักเรียนจะ มีความชัดเจนในเนื้อหานั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมนะครับ
สวัสดีค่ะ
การเรียนการสอน ด้วย YouTube นะครับ ในส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การทำใบงานนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้นวัตกรรม Google Classroom นะครับ เข้ามาช่วยในการทำใบงานนะครับ อันนี้ก็นักเรียนแต่ละห้องเนี่ยก็เข้าไปนะครับ ในห้องของตัวเองนะครับ ผมยกตัวอย่างห้อง สามทับหนึ่ง นะครับ คลิกเข้าไป ก็ในส่วนของใบงานเนี่ยก็จะมีนะครับ การแบ่ง เนื้อหาที่ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเช็คชื่อเข้าเรียนนะครับ การเช็คชื่อเข้าเรียนก็นักเรียนในเวลาที่ โรงเรียนกำหนดตารางเรียนให้เนี่ยนักเรียนก็นะครับเข้ามาเช็คชื่อเข้าเรียนนะครับใน Google Classroom นะครับ แล้วก็ มี ใบงานนะครับที่จะให้นักเรียนทำนะครับยกตัวอย่างเช่นงานที่หนึ่งนะครับยกตัวอย่างงานที่หนึ่ง ก็จะมีโจทย์นะครับ คำถามที่จะให้นักเรียนทำนะครับส่งงานนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นงานที่นักเรียนส่งมานะครับ ยกตัวอย่างงานที่นักเรียนส่งมานะครับ ครูนะครับ ก็ นะครับสามารถที่จะตรวจงานนักเรียนนะครับตรวจงานนักเรียนเสร็จก็ให้ feedback กับนักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะโต้ตอบกับครูผู้สอนได้นะครับ แล้วก็คุณครูก็ให้คะแนนนักเรียนนะครับ แล้วก็ คะแนนนี้ก็จะไปปรากฏนะครับในโทรศัพท์มือถือของแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนทันทีนะครับ ที่ครูส่งคะแนนให้นักเรียนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Google Classroom นะครับ การส่งงานนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะนะครับเข้ามาทำงานย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับ ที่นักเรียนมีงานค้างนะครับ แล้วก็ทำงานการส่งงานได้ด้วยในโทรศัพท์มือถือนะครับ แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Google Classroom แล้วก็ยังมีการ สามารถที่จะโพสต์นะครับ กิจกรรมอื่นๆเข้าไปใน Classroom ของเราได้ด้วยนะครับ ส่วนที่สี่นะครับก็คือการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ Google Form นะครับ มาช่วยในให้นักเรียนนะครับ สามารถที่จะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง นะครับ นักเรียนก็จะนะครับแจ้ง ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบ หลังเรียนนะครับ ซึ่งแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะได้รับ feedback นะครับ สามารถที่จะ รู้คะแนนนะครับที่ทำไปนะครับแล้วก็รู้ ข้อที่ผิดข้อที่ถูกนะครับ ซึ่งนักเรียนก็แต่แต่ไม่มีเฉลยให้นักเรียนก็ต้องไป สามารถที่จะเข้าทำหลายๆครั้งนะครับจนกว่า คะแนนของนักเรียนเนี่ยนะครับจะผ่านเกณฑ์หรือว่าจะเป็นที่น่าพอใจของตัวเองนะครับอันนี้แบบทดสอบ หลังเรียนนะครับในส่วนของ แบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยนะครับก็จะมี การสอบกลางภาคเรียนนะครับ การสอบกลางภาคเรียนเนี่ยนะครับ ครูนะครับ ก็จะสามารถกำหนดนะครับรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับในช่วงที่ครูต้องการสอบกลางภาคเรียนนะครับ นี่นะครับรหัสผ่านนะครับถ้านักเรียนไม่มีรหัสผ่านก็จะไม่สามารถที่จะเข้าสอบได้เมื่อเวลาที่ครูจะจัดสอบครูก็แจ้งรหัสผ่านนะครับ ให้กับ นักเรียนนะครับเข้าไป ทำการสอบกลางภาคเรียนนะครับอันนี้พอสอบกลางภาคเรียนนะครับ นักเรียนก็จะทราบคะแนน ทันทีนะครับแต่ทราบคะแนนได้ทันทีนะครับ อันนี้ครูก็สามารถที่จะตั้งเปิดให้นักเรียนเปิดกล้อง Google Meet นะครับเพื่อควบคุมการสอบนะครับแล้วก็กำหนดเวลาการสอบนะครับ แล้วก็กำหนด กำหนดหมดเวลาการสอบได้ด้วยนะครับอันนี้ ก็จะเป็นเหมาะ เป็นรูปแบบที่นะครับยืดหยุ่นแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของนะครับหน่วยเนื้อหาเนี่ยนะครับใน Google Site เนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งเนื้อหานะครับ เป็น เรื่องต่างๆนะครับแล้วก็เรียงตามลำดับเป็นหน่วยๆนะครับเรียงตามลำดับเป็นหน่วยๆไปเรื่อยๆนะครับให้นักเรียนได้เข้าไปเรียน นะครับย้อนหลังนะครับ ได้ในทุกเวลานะครับทุกสถานที่นะครับ ตอบสนองความต้องการของนักเรียนนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ การใช้ Google Meet นะครับมาช่วยนะครับในการ จัดการเรียนการสอนนะครับโดยครูผู้สอนเนี่ยจะเข้านะครับพบปะพูดคุยกับนักเรียนนะครับตามตารางเรียนที่โรงเรียนให้นะครับสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงนะครับในหลายวิชานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสะท้อนผลนะครับ อสอบถามปัญหานะครับ แล้วก็ให้ feedback การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับต่างๆนะครับเพื่อ รวมไปถึงการ ปรับนะครับการปรับการเรียนการสอบถามการปรับการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็ซึ่งก็จะ นวัตกรรมนี้ก็จะเป็น ก็จะพยายามลดภาระงานการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับร่วมกับ นวัตกรรมอื่นๆทั้งห้านวัตกรรมนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียนนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับในการเรียนรู้นะครับ สามารถเรียนรู้ได้ทุกสถานที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำภาระงานลดภาระงานนะครับทำภาระงานย้อนหลังในเวลาที่นักเรียนว่าง นะครับแล้วก็สุดท้ายนักเรียนก็จะลดความเครียดในการเรียนลงแล้วก็ อันไหนที่ไม่เข้าใจนักเรียนก็เข้าไปเรียนซ้ำนะครับ เข้าไปเรียนซ้ำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ ดีขึ้นนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับการเรียนรู้ การผสมผสานระหว่างหลายนวัตกรรมนะครับ ก็ทั้ง ห้า นวัตกรรมนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ทั้ง ห้า รูป การนวัตกรรมการผสมผสานทั้ง ห้า นวัตกรรมดังนี้ครับ สวัสดีครับ